สวัสดีครับผมคุณแจ้นะครับจากร้าน JaeSecondhand ครับผมวันนี้นะครับมีสินค้าเข้ามาอีกแล้วครับเป็น สินค้า มือสองนะครับ ของเครื่องศูนย์นะครับเทรดมานะครับผมนี่ครับผม มีทุกรุ่นเลยนะครับมีประมาณ200กว่าเครื่องนะครับ แถวบนก็จะเป็นโฟล3ครับผมมีทั้ง256 512นะครับนี่ครับ มีสี เขียวสีขาวแล้วก็สีดำนะครับผม นี่ครับ ส่วน แถวนี้ก็จะเป็น Note 20 Ultra 5G นะครับผมมีประมาณ20กว่าเครื่องนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นรุ่นนี้เลยครับรุ่นยอดนิยมเลย S22 Ultra 5G นะครับมีทุกความจุนะครับ128 256 512นะครับนี่ครับ แล้วก็มี S21 Ultra 5G นะครับก็มีประมาณเกือบ30เครื่องครับแล้วก็ ด้านล่างนะครับเป็นฝาพับครับผมนี่ครับเป็น Flip 3นี่ครับ มีประมาณ40กว่าเครื่องนะครับนี่ครับผม ร้าน JaeSecondhand นะครับรับซื้อขายแลกเทิร์นนะครับทุกรุ่นนะครับ เพื่อนๆสนใจก็ สอบถามราคาได้นะครับนี่ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับร้านมือถือ JaeSecondhand ครับผม นี่ครับ เครื่องสวยๆเลยเป็นไงครับ นี่ฮะเพื่อนๆสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับติดตามในแฟนเพจได้นะครับ นี่ครับ ทุกเครื่องนะครับสภาพสวย นี่ครับ สภาพสวยเลยนะครับ นี่นะฮะ นี่ครับ Note 20 Ultra 5G นะครับรุ่นนี้มีปากกานะครับ แล้วก็มาที่ นี่เลย นี่ครับ S22 Ultra 5G นี่สีนี้สวยมากเลย นะครับ เพื่อนๆสนใจก็สอบถามกันได้นะครับฝากไว้ด้วยครับร้าน JaeSecondhand ครับขอบคุณครับ